ป้า kwang จะพานึ่งข้าวเหนียวโดยใช้ไมโครเวฟกันจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาข้าวเหนียวนะคะ เทลงไปใส่จานกระเบื้อง แล้วก็เทน้ำร้อนเดือดๆ ลงไปจ้ะ คนให้ข้าวเขาแตกเม็ดจ้ะพี่น้องจ๋า คนไปสัก 2 หรือ 3 นาที แล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาทีนะจ๊ะ เสร็จจาก 15 นาทีเรามาล้างน้ำขุ่นๆ ของข้าวออกนะจ๊ะ ล้างประมาณ 2-3 รอบจ้ะพี่น้อง ให้น้ำของเขาเนี่ยใสจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไป ให้มันท่วมข้าวสารนิดนึงนะจ๊ะ นี่แบบนี้จ้ะพี่น้อง ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิก มีน้ำปนอยู่นะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ น้ำมันก็จะปริ่มๆ คลุกคลิกคลุกคลิกนะจ๊ะ ถ้าไม่อย่างนั้นข้าวเหนียวมันจะแห้งหรือมันจะไม่สุกจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อไปเราก็จะมาพันด้วยแรปพลาสติกใสจ้ะพี่น้อง ต่อไปเราไปเข้าไมโครเวฟจ้ะ ตั้งเลย 900 อุณหภูมิ 900 7 นาทีจ้ะพี่น้อง แบบนี้เลย สตาร์ท เสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ครั้งแรกที่เข้าไมโครเวฟยังไม่เสร็จนะพี่น้อง หน้าตาเขาจะเป็นคล้ายๆ ตากบตาเขียดจ้ะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะจ๊ะ เราจะมาใช้ช้อนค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 น พลิกเขาขึ้นมาแบบนี้จ้ะพี่น้อง คนคนคนออกมาจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ไมโครเวฟรอบที่ 2 เราจะทำการปิดแรปไว้เหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง แบบนี้เด้อจ้ะ ใส่ไมโครเวฟเราจะใส่สองรอบ รอบที่ 2 เราก็จะตั้งอุณหภูมิ 900 แค่ 3 นาทีจ้ะ เสร็จจาก 3 นาทีเรียบร้อย ไมโครเวฟสองรอบ เป็นข้าวเหนียวสวยๆ น่ากินไหมจ๊ะพี่น้อง ง่ายๆ จ้ะ สำหรับคนที่กินข้าวเหนียวน้อยๆ ไม่ได้กินประจำนะคะ กินหนึ่งคนสองคนใช้ได้จ้ะ สูตรนี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากไว้เด้อจ้ะ ลองทำดูสำหรับคนไทยในต่างแดน หรือไม่ก็คนไทยที่อยู่เมืองไทยก็ได้จ้า สวัสดีจ้า กินแซ่บๆ ต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้พี่น้อง ป้า kwang อยากจะพากิน ผัดเผ็ดปลาไหลแกเอ้ยผัดเผ็ดปลาไหลเหลือปลาไหลอยู่ในตู้เย็นอยู่ 4-5 ชิ้นตอนๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะป้า kwang มาผัดเผ็ดแกเอ้ยแล้วก็มี ไอ้เนี่ยค่ะ มันเป็นที่ป้า kwang ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะกะเพราจ้ะพี่น้องกะเพราแดงจ้ะป้า kwang ปลูกไว้แต่ปีที่แล้วแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะแช่ฟรีซแช่แข็งจ้ะไปได้ปลาไหลมาวันนี้ช่างผัดเผ็ดปลาไหลแกเอ้ยอยากคักแกเนาะโอ้ยวันนี้ก็มีอันนี้ดาจ้ะไข่ทอดไข่ดาว ไข่ดาวไม่ใช่ช่างฝีมือจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอรอแคแลแกเอ้ยก็พอได้กินเป็นรสชาติไข่ดาวเอาเถอะเนาะจ้ะมันไม่งามมา ทกแขนเสือดิแกเอ้ย กินกันเท่านั้นเดวันนี้มีข้าวเหนียวร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวทำด้วยไมโครเวฟป้า kwang สอนไว้เนาะค่ะเนาะในคลิปเด้อจ้ะเด้อ หาอยู่หากินต่างบ้านต่างเมืองแกเอ้ยเอาง่ายๆแบบว่าไม่มีพิถีพิถันใจเลยเอาแบบง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายจะอยู่ได้จ้ะ อยู่ยากหลายก็จะลำบาก หาของกงของกินเนาะได้อะไรมาก็กินจ้ะ ผักก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องจ๋า สะระแหน่ผักชีลาว นิดเดียวจ้ะแล้วก็มีหอมเนาะหอมฝรั่งต้นใหญ่อยู่จ้ะ ข้าวเหนียวมาวันนี้ หอมกะเพราพี่น้อง แซ่บ ป๊าด นี่ค่ะ ซับเป็นตอนๆแบบนี้พี่น้อง มัน ไข่ดาวจ้ะพี่น้อง สี่ลูกเนาะ กินกับผักสดๆคือเก่า ใส่ใบมะกรูดจ้ะ กะเพราไข่ดาวมันจั่งเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ มีคนถามป้ากวางว่า กินปลาไหลแกคือยังไม่จักกะรึนนี่ว่ะ <laughs> จักกะรึนอยู่พี่น้อง มันไม่มีเกล็ดเนาะจ้ะเนาะ มันลื่นๆ แต่ว่ามันก็แซ่บแกเอ้ย กินครั้งแรกมันก็จักกะรึนนะจ้ะ ครั้งต่อไปมันก็จะอร่อยอย่างเดียวแค่นี้ <laughs> ถ้าทำดีๆ ใส่เครื่องถึงๆ ใส่สมุนไพร มันก็จะไม่เหม็นคาวพี่น้อง ปลาไหลนี่ถ้าทำไม่ดีกินไม่ได้เด้อค่ะเด้อ กลิ่นคาวมันแรงแกเอ้ย แครอทหน่อยก็มา กระดูกมันแข็งพี่น้อง กระดูกสันหลังมันแข็งจ้ะ ถ้าเป็นปลาไหลตัวน้อยๆ ก็จะกินทั้งตัวไหมล่ะแกเอ้ย อันนี้มันตัวใหญ่จ้ะพี่น้องดูจ้ะ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้มือน่ะจ้ะ กระดูกสันหลังมันก็แข็งจ้ะ สะระแหน่ฝรั่ง ใบใหญ่ต้นใหญ่อวบ แต่ไม่หอมเท่าสะระแหน่ไทยเด้อพี่น้องจ๋า พอได้กินจ้ะ มะขาม ปู๊ย ได้อรรถรสในการกินกะเอ้ย รสชาติเหมือนตอนอยู่กับพ่อกับแม่ตอนน้อยๆ อะพี่น้อง หอมกะเพรา พี่ในคอมเมนต์เขาถาม แกคือยังเป็นผู้หญิง แกคือยังกินไอ้ปลาไหลเหรอ เขาไม่ให้กินดอกเกผู้หญิง เขาให้แต่ผู้ชายกิน คนเฒ่าเขาว่ามาอย่างนั้น <laughs> แกไม่รู้อะไรซะแล้ว คนเฒ่าเขาหวงเลยนะ เขาไม่ให้แกกินของดี แกรู้ไหม คนเฒ่าเขาหลอก เขาตะปด <laughs> คนเฒ่าไม่ให้กินปลาไหล ไม่ให้ผู้หญิงกินปลาไหล ให้แต่ผู้ชายกิน ว่าเรา <laughs> กลับไปกินซะเด้อ คนเฒ่าเขาตะปด <laughs> ของดีแต่แกรู้ไหมนั่น เขากลัวมันเมิดไว เขาไม่อยากให้กินหลาย <laughs> ผู้หญิงผู้ชายกินได้คือกันหมดแหละแกเอ้ย ของแซ่บของนัว ไม่หรอ คนเฒ่าน่ะชอบหลอกเด็กน้อย แม่ใหญ่ป้า kwang คือกันเนาะ ให้กินข้าวหลายๆ กินกับน้อยๆ กินกับหลายมันจะเป็นซางว่างั้น <laughs> คนเฒ่ากลัวกินกับหลายมันเปลียงไหมหรอแก คนเฒ่าปด <laughs> หมดเกลี้ยงพี่น้อง ตะไคร้จ้ะ ไข่ดาวสี่ลูก หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงอีกตามเคยแล้ว วันนี้เกลี้ยงเลยจ้ะ มีนิดนึง แต่ว่ามันก็พอได้กินพี่น้อง หายหิวหายอยากไปจ้ะ กว่าจะได้กินมันก็นานๆ ได้กิน แต่ว่าก็พอหาได้จ้ะพี่น้อง อร่อยแซ่บคักจริงๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมป้า kwang สาวไทยไกลบ้านเด้อจ้ะเด้อ หากผิดพลาดประการใดป้า kwang ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ รักป้า kwang น้อยๆ แต่รักนานๆ วันนี้ไปแล้วจ้า หวัดดีค่ะ